กราบสวัสดีท่านผู้ชมยูทูบทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมวันเกมเมอร์วันนี้เราก็กลับมาต่อกันอีกครั้งกับอ่า Japan Expo กันต่อนะครับ ของวันอาทิตย์ วันนี้ผมก็มาเดินพร้อมกับเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ อ่าพี่ทำไฟแฟนรายการหน่อยเนาะ
ดีครับเดี๋ยว
ก็มา เราก็มาเดินเที่ยวเล่นกัน มาเดินเที่ยวเล่นกับเพื่อนกันสักหน่อยนะครับ มาถ่ายบรรยากาศกันต่อ อ่ะ ว่าแต่วันนี้เราจะไปตรงไหนกันก่อนดีนะ
เยอะกันแล้วคนเยอะกว่าเมื่อวานเลย
ก็วันนี้วันสุดท้ายอ่ะนะเบสเออโย
นี่ผมจีโน่
อืม โอชิโอ้มีคนแต่งด้วยเหรอ อืม งั้นเราไปตรงตรงโต๊ะตรงตรงข้างหน้าข้างหน้ากันตรงนั้นหน่อยกันแล้วกันเนาะ
ได้ได้
ไปเช็คดูซะหน่อย
นำทางเลยครับ
ได้เลย จะถ่ายวิดีโอแป๊บนึงเอ้ย อืม
เออใช่จริงด้วย
อ่ะ โอเคผมจะถ่ายบรรยากาศไปด้วยแล้วกันนะ อืม โทษโทษ โทษครับอืม
มีของถวายด้วย
อ่าครับ ว่าแต่ว่าเราไม่ถวายน้ำแดงให้เหรอเนี่ย
ไม่อย่างอโลน่าต้องนมสตรอเบอรี่
<laughs> เพราะว่าบางทีบางทีเราอาจจะเรา
อโลน่านางชอบนมสตรอเบอรี่ไม่ใช่ไหม
อ่าฮะ
น้ำแดงไม่ได้ผลต้องนมสตรอเบอรี่ครับ
อ่าฮะ
นั่นด้วย <laughs> ไอริสตรงนี้ดิ
ได้ได้ อืม ยาโกเออ อืม เสียงดังอะไรกันวะ
ดัง
คนได้รับรางวัลงั้นเหรอเดี๋ยว
ส่วนใหญ่ก็เป็นเซเลบอะนะ
อืม แต่เมื่อกี้นี่คิดเสียงดังมากเลย
มี มีมีเชอปรางด้วย
อ่าฮะ อืม แต่คนหนามากเลยเดี๋ยวโห
ใช่
อืม อืม
แล้ว พอเทียบเลย
แล้วตรงนี้เขาถ่ายรูปมันจะเดี๋ยวลองเด้อ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะถามเขาถ่ายรูป
อ่าฮะ กัปตันบักกี้เออ คนพอเพียบ
สี
อืม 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 ข้างล่างก็เหมือนจะจัด ข้างล่างเหมือนจัดด้วยแล้วเนอะอืม เดี๋ยวเราแวะลงไปดูข้างล่างตรงโซนนี้หน่อยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวผมขอ นั่งพักก่อน
ได้เลย
งั้น
เจ้าไปก่อนก่อนเราก่อนนี้ต้องให้น้ำแดงอะไรไหมพี่
ก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้วิธีการของที่นี่
<laughs> อ่าฮะ
ลองเลยครับ เดี๋ยวแป๊บขอเข้าเกมก่อนสิบสิบ
โอเค ได้พี่
มงคลครับผมยืนยันกี่เสียงมงคลจริงครับผม มงคลครับ
มงคลอ่าฮะ
มีแต่ขอพรด้วยมาลี
อืม
ให้เดี๋ยวเราฝากส่งรูปให้มันหน่อยแล้วกันได้ได้เดี๋ยว
แต่รอก่อนแล้วกัน
นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ศักดิ์สิทธิ์
อืม อืมมีคนฟอร์โทคิดด้วยเออข้างหลัง อูต่ำไม่ใช่แล้ว อืม อืมฮึ อ่าหนึ่งสองสาม พี่เกินไหม
ไม่ได้ครับ
เศร้าพี่
อ่าใหม่
เศร้าพี่ อืม ก็มีภาพอ่ะคอนเซ็ปต์อะ
นี่คือคนชนเทพเวอร์ชันผู้หญิงนะ
อืมฮึ ของต้นฉบับเลยเหรอเนี่ย
นี่คือคนชนเทพเวอร์ชันผู้หญิงนะ เนี่ย
อืมฮึ
เดี๋ยวว่าจะ ดูล็อก ดูกาโอ
อืม
โน่นี่ก่อน ดีเลน
จะเล่นอ่ะ
ดีเลน นี่นี่วันพีชเล่มแรก
เล่มแรกเลยเหรอเนี่ยอืม อืม โอเคขออนุญาตถ่ายนะ อืม อืม
ตอนนี้ได้ไหมนาเมียที่ทาง ได้
อ่าฮะ อืม โอเคแวะไปหรือไม่ก็แวะไปถ่ายนานสักหน่อยก็ได้เนาะอืม
อ่าลองดูไป
เนี่ย ขอถ่ายด้วยนะครับอืม ครับอืม อืม โอเคเพื่อองค์จักรพรรดิอืมขออนุญาตครับ มาถ่ายภาพเท่าไหร่แล้วกันเนาะ เออ ศิลปันดีขอถ่ายเท่าไหร่แล้วกันเอ้ย
ไปเดี๋ยว ไปใกล้ๆหน่อยไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาถ่ายอยู่ได้แล้ว โอเค เออ
จักรยานนี่คันละเป็นแสน
อืมฮึ อืม ทางในคอนเทไทยแลนด์อืม อืมฮึ อืมฮึ อืม อืม ขออนุญาตนะหนึ่งสองสาม อืม อันนี้ผมถ่ายเลยแล้วกันนะ ผมถ่ายเลยนะ อันนี้ผมถ่ายเลยไหม
ให้เข้าเหรอแป๊บนึง
อ่า ป่าไม่ถึงแปลว่าผมถ่ายเลยไหม อืม หนึ่งสองสาม เออ อันนี้จะ test กล้องอะไรก่อนไหมอ่ะ อันนี้จะ test กล้องอะไรก่อนไหมอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
ฮะ
อ่าอันนี้ถ่ายอันนี้จะ test กล้องอะไรก่อนไหม
ไม่ไม่ต้องอะแล้วแต่แล้วแต่
อ่า
อาจารย์แดง นี่ไงสองอาจารย์แดง
อ่า <laughs> ดับเบิลอาจารย์แดง
double อาจารย์แดงสุดยอด
อ่าครับ โอเค อ๋ออาจารย์แดงมาด้วย เอาครับโอเคขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ อ๋ออาจารย์แดงมาด้วย อืม โอเคตอนนี้ก็ห้าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าพอได้แล้วเดี๋ยว อืม มีคนขอโจโจด้วยเออ อืม อืม เออฮะ อืม อืม ตรงนี้ด้วยอืม อืม อืม โรบอท อืม เฮ้ยมีรวมรูปไปด้วยเออ หนึ่งสองสาม โอเคขออนุญาต หนึ่งสองสาม โอเค พร้อมนะครับอ่า เราถ่ายภาพก่อน หนึ่ง อ่ะ เอาไว้ เอานะ อืม หนึ่งสองสามเดี๋ยว อืมโอเค โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วก็แถมตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วด้วยผมก็ถ่ายไม่หมดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อในวิดีโอถัดไปก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็วันสุดท้ายแล้วก็ผมก็เก็บตกบรรยากาศเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นไงก็เป็นไงก็โปรดติดตามมาโปรดติดกดกดไลค์กด subscribe สำหรับวิดีโอใหม่ใหม่ที่จะมานะครับอ่า ถ้าชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาด่ากันได้นะครับไม่ว่ากันอ่า สำหรับผมวันนี้ผมฟันเกมเมอร์ก็ผมฟันเกมเมอร์ขอทำการลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กราบงามๆ